พนมเขตคณารักษ์ รูปที่8พระธิการณรงค์สุจินโน รูปที่9พระอาจารย์สมศักดิ์ จันทโก ทั้ง9รูปด้วยกันดังนั้นก็ ตอนนี้ใกล้ได้เวลาแล้วก็ขออาราธนา พระอาจารย์ทั้ง9รูปได้ขึ้นสู่วัดสงฆ์ เพื่อที่จะให้ญาติโยม ดังนั้นคณะครูบาอาจารย์นะครับผู้เป็นพระเถระผู้ใหญ่นะครับ4รูปด้วยกัน ก่อนนิมนต์พระอาจารย์สันติด้วยนะครับอีกรูปหนึ่งนะ ผู้เป็นประธานนิมนต์ด้านหน้านะครับนะข้างพระเถระนะครับนะ พระอาจารย์สันติอุตตมะปัญโย อุตตมะปุญโญเนาะ ซึ่งก็เป็นผู้ ที่เป็นกำลัง ในการนำพาญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วม กันสร้าง สุวรรณมาริกะเจดีย์แห่งนี้ ร่วมกับ หลวงพ่อ พระอธิการวรพจน์อุปสันโต ที่ได้ปรารภ สร้างเจติยสถานแห่งนี้ขึ้นมานะ สำหรับญาติโยมผู้ที่จะเป็น พิธีกรในการนำ บูชาพระรัตนตรัยก็เรียนเชิญโยมอาจารย์ปริญญาเนาะไม่ทราบว่าอยู่ ตรงไหนเนาะนี่เนาะโยมอาจารย์ปริญญา ถ้าทราบแล้วก็เจริญพรได้ที่ เต็นท์ประลำพิธีนะก็จะได้ ให้โยมอาจารย์ปริญญานะได้ โยมขออภัยเนาะโยมอาจารย์มหาสุรศักดิ์หรือว่า โยมมหาติ๊กนะซึ่งก็ อดีตก็เคยเป็นคณะครูบาอาจารย์ในเครือข่ายพุทธบริษัทรักษาพระธรรมวินัยเนาะ โยมอาจารย์ มหาสุรศักดิ์นะ ไม่ทราบว่ามาถึง สถานที่หรือยังนะถ้ามาแล้วก็เจริญพรนะ ได้มานำพาญาติโยมทั้งหลายได้ ประกอบพิธี เชิญด้านหน้านี้เลยนะโยมเนาะเพื่อที่จะได้ให้โยมได้ ช่วยประชาสัมพันธ์นะตอนนี้ก็ ทางคณะศรัทธาญาติโยม ผู้ที่มาร่วมงานตอนนี้ก็พร้อมกันเป็นส่วนมาก เพื่อที่จะให้กิจกรรมในการเจริญกุศล หรือว่าการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่สุวรรณมาริกะเจดีย์ของเรา จะได้ทันตามกำหนดเวลาซึ่งทางคณะครูบาอาจารย์ ที่ได้เดินทางมาร่วมงานแล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมผู้ ที่ได้เป็นเจ้าภาพ ในการจัดสร้าง สุวรรณมาลิกะเจดีย์แห่งนี้ขึ้นมาก็หวังเพื่อที่จะให้ เราท่านทั้งหลายได้ มาร่วม เจริญกุศลณสถานที่นี้เพื่อเป็นการ สั่งสมบุญบารมี ดังนั้นสำหรับญาติโยมที่เพิ่งเดินทางมาถึง ก็เจริญพรท่านใดที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะ ก็เจริญพรได้ไปที่โรงครัวนะ ส่วนห้องน้ำนะ ที่บำบัดทุกข์นะก็อยู่ทางด้าน ทิศตะวันตกสำหรับโยมผู้หญิง สำหรับโยมผู้ชายก็ ด้านข้างโรงอุโบสถนะก็ใช้กับ ด้านพระภิกษุสามเณรนี่ก็สะดวกดีนะดังนั้นนี่ก็แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงานได้รับทราบนะดังนั้นนี่ก็ในช่วงเช้านี้นะคณะครูบาอาจารย์ที่ จะได้ ขึ้นสวดขึ้นเจริญพุทธมนต์นะ9รูปด้วยกันนะก็มี1พระอาจารย์มหาสวิง ยติโก รูปที่2ก็พระอาจารย์มหาสุภาพนะ ปัญญาวโร รูปที่3ก็พระธิการปราโมทอนาวิโล รูปที่4ก็พระอาจารย์มหาสมร อมโร รูปที่5ก็พระอาจารย์มหาสำราญ รูปที่6พระอาจารย์มหาไพรัตน์ศิรสาโร รูปที่7พระครู พนมเขตคณารักษ์ รูปที่8พระธิการณรงค์ สุจินโน รูปที่9พระอาจารย์สมศักดิ์ จันทโก คณะครูบาอาจารย์ทั้ง9รูปถ้าพร้อมแล้วก็ นิมนต์นะครับที่อัดสงเต็นท์ประลัมพิธีนะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับนะเพื่อที่จะได้ นำพาคณะญาติโยมทั้งหลายได้ร่วม กันเจริญกุศล ในส่วนของ การได้ สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยดังนั้นในช่วงภาคเช้านี่ก็จะเป็นการ ฟังพระสวดสาธยายพระปริตรนะญาติโยมก็ โยมอาจารย์ มหาติ๊กไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนเนาะนี่นะ เจริญพรเลยนะโยมนะ เพื่อที่จะได้ นำพาญาติโยมทั้งหลายได้ ร่วมพิธีนะ สำหรับญาติโยมที่มาถึงแล้วก็เจริญพรนะโยมนะตอนนี้ได้เวลาอันสมควรนะ ที่จะได้ นำพาญาติโยมทั้งหลายได้ สมาทานศีล บูชาพระรัตนตรัย อันเป็นเบื้องต้น หลังจากนั้นก็ จะได้นำพาญาติโยมทั้งหลายได้ เจริญกุศลในช่วงลำดับต่อไป
ขอกราบนมัสการ พระมหาเถรานุเถระแล้วก็ธรรมสวัสดีกัลยาณมิตรที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านทุกคนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่พิธีนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกันที่พระเจดีย์นะครับ สำหรับกำหนดการคร่าวๆนะครับในช่วง 9:09 น.เป็นต้นไปนะครับก็จะ ได้ขอเรียนเชิญคุณกัลยาณีรพีพัฒน์นะครับประธานจุดธูปเทียนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลนะครับ ในช่วงนี้ก็ แล้วก็พระสงฆ์ก็จะได้ สวดพระปริตรนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอเชิญนะครับ คุณกัลยาณีรพีพัฒน์นะครับประธานนะครับ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็ขอเชิญนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าสู่ประพิธีนะครับขอเชิญมาที่พระเจดีย์นะครับเพื่อที่จะได้มา บูชาพระเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับแล้วก็จะได้ฟังพระปริตรนะครับ ขอใช้เสียงนี้ขอเชิญนะครับคุณกัลยาณีรพีพัฒน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีพิธีในช่วงเช้านะครับช่วงเช้าก็แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบคร่าวๆเมื่อกี้นะครับก็คือเราจะได้ช่วงนี้ก็จะได้สมาทานศีลนะครับบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลก่อนแล้วก็จากนั้นก็จะ พระสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์คือสวดพระปริตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เสร็จนะครับก็จะมีพระอาจารย์มหาสุพลสุจินโนนะครับ นำกล่าวถวายเจดีย์แล้วก็บูชาพระเจดีย์นะครับ เจ้าภาพก็จะถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์นะครับพระสงฆ์อนุโมทนา นะครับและจากนั้นพระสงฆ์ก็จะไปฉันเพลอันนี้ก็แจ้งกำหนดการคร่าวๆให้ทราบนะครับว่าเช้านี้เราจะทำอะไรกันบ้าง นะครับ
มาไม่ทันพิธีกรผมอธิบายแล้วเข้าใจผิด เดี๋ยวแล้วก็ว่างเอา
แล้วในเวลาช่วงหลังจาก 12 นาฬิกานะครับ 12 นาฬิกาก็เจ้าภาพสร้างมงคลหัตถีทั้ง 16 ช้างนะครับ ก็จะนำระเบียบดอกไม้นะครับบูชาเจดีย์บนหลังช้างนี่คือกิจกรรมในช่วงบ่ายนะครับประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับสาธุชนก็จะได้จัดเตรียมพานพุ่มดอกไม้พานรัตนชาตินะครับเครื่องสักการะต่างๆนะครับ เพื่อเดินประทักษิณรอบพระเจดีย์ในตอนบ่ายนะครับพุทธบริษัทนะครับ จะเดินประทักษิณรอบลานเจดีย์1รอบนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะวางเครื่องสักการะบนโต๊ะพิธีนะครับ จากนั้นประธานสงฆ์เชิญบุษบกประดิษฐานบนแท่นนะครับพระสงฆ์ น้อมนำเครื่องสักการะนะครับ อธิษฐานแล้วก็เจริญพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาจนกว่าจะเสร็จพิธีนะครับ อันนี้ก็คือแจ้งพิธีให้ท่านทั้งหลายได้ทราบนะครับคร่าวๆช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณกัลยาณีระพีพัฒน์นะครับ ขอเชิญนะครับ เชิญที่ด้านหน้าเลยนะครับคุณกัลยาณีระพีพัฒน์นะครับ ระพีพันธ์ขออภัยนะครับ ทุกท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่าสุวรรณมาลิกเจดีย์นั้นต้นกำเนิดจริงๆนั้นอยู่ที่ประเทศศรีลังกานะครับ ซึ่งเป็นสันฐานเจดีย์ซึ่งเป็นลักษณะโค้งมนกลมแต่ไม่มียอดเหมือนของประเทศไทยเรานะครับ จะไม่มียอดแต่พอมาสร้างในประเทศไทยก็เลยจะต้องใส่ยอดไปเพราะว่าถ้ารู้สึกว่าข้างบนจะล้นๆเนี่ยจะดูจะไม่คุ้นนะครับ สายตาของคนไทยนะครับช่วงนี้ประธานในพิธีจุดธูปเทียนขอเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นพร้อมกันนะครับ ตั้งจิตตั้งใจให้สงบในการที่จะบูชาพระรัตนตรัยนะครับ น้อมจิตน้อมใจประนมมือนะครับ บูชาพระรัตนตรัยนะครับ จากนี้ไปนะครับขอทุกท่าน ว่าตามนะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ขอเชิญทุกท่านว่าพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ ขอเชิญทุกท่าน สมาทานศีลห้าพร้อมกันนะครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังปริปุณัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสนทาเย
สา ธุ วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังปรูทะมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังภูทะมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูทะมังคะลัง
สมันตานจักวาเรสุวัตราคชันตุเดวตา สัทธัมมังวุมุนิราชันสานสุนันตุ สักโมกดัง สักเขกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมานี ดีเปรัตเทจคาเมตรุนากหาเนเคหวัตุมหิเขต เต ภุมมาจยันตุเดวันชราธรวิสเมยขะคันทับบนังคาน ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอยัมภดันตา ธัมมสวนกาโลอยัมภดันตา ธัมมสวนกาโลอยัมภดัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สัมพุทเท
อัตเวสัญจตวาทสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัมเมอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกดาสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสัง
ขัน
จะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัมเบอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตตรสเตอัตจัตตาลีสสหัสเกเวสติสตสหัสสานินามามิสิรสา อหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทเรนะนะมา
มิหัง
นมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สันตุ
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวะคาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสระเดติโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนันตยาสสาธุกังนะโมโอมกาเตตาสตาสวะทุตยาสปินะโมการามปภาเวนะวิกาจันตุปานทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัมปทานโมการังสเตเชนะวิธิมปิโหมิเตชวา